ครับสวัสดีครับ เจ้าลุงจงป้าเสริมมาแล้วครับเมื่อนี้ลุงจง มีเรื่องสิมาเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะ ผู้ที่เฮ็ดเกษตร เฮ็ดเกษตร หรือว่าทำสวนนี่แหละครับ อย่าลืมว่าการทำเกษตรการทำสวน ต้องใส่น้ำเนาะครับเนาะ ต้องใส่น้ำแล้วบัดนี้ทุกมื้อนี้ เวลาเฮาเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนปลูกผักนี่มันก็ต้องอยู่ไร่อยู่นา ห่างจาก ระบบไฟฟ้านะครับเนาะห่างไกลจากระบบไฟฟ้าไฟฟ้ามาบ่ฮอดพี่น้อง บัดนี้ คันไฟฟ้ามาบ่ถึงอยู่กลางทุ่งกลางท่าเฮาใส่หยัง เฮาใส่พลังงานแสงอาทิตย์ ใส่พลังงานแสงอาทิตย์ คือตัวนี้โซลาร์เซลล์ แผงโซลาร์เซลล์ สูบน้ำขึ้นมาใส่ในการเกษตรของเฮาเนาะ บัดนี้ถ้าเกิดมื้อใดมันครึ้มเนี่ยบัดนี้ ครึ้มจังซี่ ครึ้มเลยบ่มีแสงอาทิตย์เลยครับบ่มีแสงตะเวนเลยเนาะ มีแต่ขี้ฝ้า พลังงานแสงอาทิตย์ก็ใช้บ่ได้ครับบ่มีประโยชน์หยังเลย บัดนี้ เฮาก็ต้องใช้ เครื่องสูบน้ำ เครื่องสูบน้ำ ถ้าเขาใส่เครื่องสูบน้ำบ่อยหรือว่าใส่ดูเกินไปมันก็สิเปลืองน้ำมันนะครับเปลืองน้ำมันเปลืองเงินซื้อน้ำมัน เขาก็ต้องเฮ็ด ถังกักเก็บน้ำตัวนี้นะเฮ็ดถังให้มันเพียงพอแล้วก็เผื่อไว้ เผื่อมือมันบ่แดด เผื่อไว้ ก็เลยมีเรื่องมาเว้าสู่พี่น้องฟังเดี๋ยวไปเบิ่งปัญหากับลุงจงเนาะมันเป็นยังไง เจอ ปัญหาภัยธรรมชาติ <laughs> ภัยธรรมชาติอย่างแท้ภัยธรรมชาติก็คืออันนี้ครับ ท้องฟ้ามีเมฆ บัดนี้ สวนลุงจงใส่พลังงานแสงอาทิตย์เนาะครับเนาะ มันบ่มีแสงอาทิตย์ครับมื้อนะ มืดตึ๊บเลย มันบ่มีแสงอาทิตย์บัดนี้ก็ลุงจงก็ให้น้ำแตงบ่ได้พี่น้อง ให้น้ำแตงบ่ได้ มันเป็นอย่างจังไห้บ่ได้สิก็คือลุงจงสูบน้ำขึ้นแท่งเนาะ ลุงจงสิใส่ พลังงานแสงอาทิตย์สูบน้ำขึ้นแท่งนี้ ขึ้นแท่งตัวนี้ ขึ้นแท่งตัวนี้แล้วก็ปล่อยมันน้ำสายเมนนี่ครับปล่อยมันน้ำสายเมนนี่ แล้วก็มาจ่าย แล้วก็มาจ่ายร่องแตง วันนี้มันเกิดปัญหาครับเกิดปัญหาคือว่ามันมีเมฆ มันบ่มีแสงอาทิตย์เนาะ เพราะมันบ่มีแสงอาทิตย์เฮ็ดจังได ถ้าเฮาบ่ได้วางแผนไว้ล่วงหน้านี่ก็อาจสิยากอยู่เด้อครับเด้อ พอดีลุงจงคลิปที่แล้วลุงจงก็ลืมบอก ลืมบอกไว้ว่าเฮาใส่พลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยมันต้อง เฮ็ดเผื่อไว้นำต้องเผื่อเผื่อมื้อใดมันบ่มีแสงอาทิตย์เนาะครับเนาะ ลุงจงก็เลย ใส่ปั๊ม บายพาสเข้ามาสู่ระบบคือเก่าครับเดี๋ยวลุงจงพาไปเบิ่งลุงจงตั้งปั๊มอยู่พูนอยู่ในบ่อเนาะ ตอนนี้ลุงจงก็ เปิดน้ำปั๊มเอาปั๊มสูบน้ำอัดเข้ามาในระบบปกติแล้วครับ ปกติแล้ว ปั๊มก็เดินทางมาไกลแน่หน่อยนึงประมาณเก้าสิบเมตรเก้าสิบ เก้าสิบกว่าเมตรนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวลุงจงพาไปเบิ่งไอ้ มองบายพาสเข้าสู่ระบบเนาะ เขาใส่พลังงานแสงอาทิตย์กับมือใดมันบ่มีแสงอาทิตย์มันก็จังซี่แหละครับมันมีปัญหาถ้าเขาวางแผนไว้ล่วงหน้าถ้าเขาอ่า วางแผนเพื่อไว้นะครับเนาะวางแผนเพื่อไว้มันก็ บ่มีปัญหา นี่ลุงจงตั้งเครื่องไว้นี่เนาะ ตั้งเครื่องไว้บายพาสยามมันมือจังซี่แหละครับมือฟ้ามันครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนี่ยครับ อ่า โซลาร์เซลล์บ่ทำงาน เพราะมันครึ้มเนาะ ครึ้มเมฆมาก แล้ววันนี้มันบ่ทำงาน ลุงจงก็ตั้งเครื่องไว้ ไว้ถ้าบายพาสน้ำเข้าสู่ระบบเนาะ คือปกติแล้วลุงจงใส่น้ำจากถังนี่ครับใส่น้ำจากถังนี่ ปล่อยมาน้ำท่อนี่ ไปพูนนะครับ เข้าป่าแตงเนาะ วันนี้มันครึ้มมื้อนี้มันครึ้มมันบ่มีแสงแดดพลังงานแสงอาทิตย์มันบ่มีแสงอาทิตย์ให้รับพลังงาน ลุงจงก็เลยจำเป็นต้องใส่เครื่อง สูบน้ำเข้ามาซอยครับนี่ลุงจงสูบน้ำเข้ามานี่ เอามาเฮ็ดบายพาสไว้นี่นะพี่น้องนะ เฮ็ดเพื่อไว้ต้องเฮ็ดเพื่อไว้เลยครับ ต้องเฮ็ดเพื่อไว้ว่ามื้อใดมันบ่แดด เราต้องเฮ็ดเพื่อไว้อันนี้ลุงจงกับปิดตัวออกจากก้นถังไว้ ปิดออก ปิดตัวออกจากก้นถังไว้แล้วเขาลุงจงก็ใส่น้ำตัวที่สูบใส่ปั๊มสูบมานี่ เข้าสู่ระบบคือเก่าครับ ไปพูดแล้วครับป่าแตง กับประมาณนี้เนาะเพราะว่า อ่าลุงจงใส่ ใส่น้ำใส่น้ำหดแตง แท่งเดียว แท่งแท่งตัวเดียวนี่ มันมันพออยู่พี่น้องแต่ว่ามันบ่มีสต็อกเนาะ ระบบพลังงานแสงอาทิตย์ เราต้องเฮ็ดตัวสต็อกน้ำเนี่ยไว้หลายๆพี่น้องเดี๋ยวลุงจงอนาคตลุงจงก็ต้องสิขึ้นถังไปนี่อีก ขึ้นถังขึ้นแท่งไปนี่อีกจักสองถังนะ กันสั่นมันบ่พอพี่น้องเพราะว่ามื้อใดมันแดดจังซี่แหละ อ่าโมเมนต์มื้อใดมันแดดมื้อใดมันบ่มีแดดก็จังซี่แหละพี่น้องมันบ่มีน้ำสิใช้เลย เพราะว่าเฮาใส่พลังงานแสงอาทิตย์แล้วก็ที่เก็บกักเก็บเฮามีมีหน่อยเนาะ ก็เอาเคล็ดลับมาฝากพี่ๆน้องๆนะครับเด้อถ้าเฮ็ด สวนใส่พลังงานแสงอาทิตย์ควรเฮาควรสิมี อ่าตัวเก็บน้ำเนี่ย เพียงพอ ให้มันมีไว้เพื่อไว้จักมือหนึ่งหรือสองมือครับต้องต้องเฮ็ดที่กักเก็บน้ำไว้เพื่อมือมันบ่แดดนะพี่น้องเนาะ วันนี้ลุงจงกะ บ่ได้เฮ็ด เพราะว่าเฮ็ดอันเดียวนึกว่ามันสิพอเนาะมันก็ลืมคิดว่า ถังเก็บน้ำเนี่ยมันเก็บใส่ได้แค่ ชั่วระยะหนึ่ง ถ้ามื้อไหนมันบ่มีแดดมันก็บ่ได้ใส่เลยครับเพราะว่าลุงจงสูบน้ำขึ้นไปเติมแล้วก็ปล่อยไปใส่ในระบบแค่นั้นเอง บัดนี้มื้อนี้มันบ่แดดปุ๊บมันก็ น้ำในระบบมันก็ใส่อยู่มันหาบ่พอครับใส่ใส่ได้ประเภทพื้นต่ำๆจังซี่ครับ ในสวนต่ำๆใกล้ๆจังซี่ได้อยู่ สวนน้อยๆต่ำๆจังซี่ได้อยู่หดต้นไม้หดต้นบักพร้าวหดหยังจังซี่ มันบ่ต้องการแรงดันไปไกลได้หดได้ บัดนี้ลุงจงเอาไปใส่ป่าแตงสิมันมันบ่ไปครับป่าแตงมันอยู่สูงเนาะป่าแตงมันอยู่สูงอยู่สูงๆแรงดันมันบ่พอน้ำมันสต็อกไว้บ่พอ ก็อย่าลืมเราต้องเฮ็ดตัวสต็อกตัวถังสต็อกเก็บกักเก็บน้ำนี่ให้มันไว้ให้มันไว้อ่าเพื่อจักมือหนึ่งหรือสองมือ เพื่อมือมันบ่แดดนะพี่น้องเนาะ ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวลุงจงอนาคตกับลุงจงก็สิใส่ถัง เพิ่ม สองสองขึ้นอีกสอง ขึ้นอีกคู่หนึ่งขึ้นอีกสองอันขึ้นอีกสองแถวสิครับ กันสั้นมือมันบ่แดด ก็เกิดปัญหาทันที อันนี้ก็ดีว่าลุงจงเตรียมบายพาสไว้แล้วก็เอาเครื่องมาสูบดันเข้าไปแทนเนาะครับเนาะ ประมาณนี้ครับพี่น้อง